สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้านบอม Racing Box นะครับนี่ส่งงานนะครับ ติดตั้งเป็น Raptor ทู นะครับใน Toyota รีโว่ นะครับ ก็ติดตั้งเป็นรุ่นจูนผ่านมือถือนะครับผม มาหน้าร้านก็มีของแถมมาด้วยนะครับ เป็นเคลือบยางกับกรอบพรบนะครับผม สนใจสั่งซื้อกดตะกร้าสีเหลืองข้างล่างได้เลยนะครับพี่พอเราเข้าแอปมาอันดับแรกพี่ต้องดูบลูทูธมันต้องเป็นสีเขียว
ครับ
ถ้าขึ้นสีเขียวแสดงว่ามือถือพี่กับกล่องมันเชื่อมกันแล้วนะครับ
ครับ
พอมันขึ้นเขียวปั๊บมันก็จะเข้ามาแบบนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปในคำว่าคันเร่ง
ครับ
หน้าจูนอยู่ตรงนี้ โหมดแรกนะครับ เป็นคันเร่งเริ่มต้นคือปิดกล่องรถเดิม ไฟมันจะวนหมุนๆแบบนี้นะพี่ พอเราจะใช้คันเร่งไวคันเร่งไวจะมีสองโหมด
ครับ
อันที่สองคือ เอ ไอ กดเข้าไปพี่ เอ ไอ จะมีทั้งหมดห้าฟังก์ชัน แต่ที่เป็นคันเร่งไวมีอยู่สาม
ครับ
อันแรกกันลื่น คันเร่งหน่วง เปิดเวลาฝนตก
อืม
อันสองประหยัดน้ำมัน
ครับ
คันเร่งหน่วง แต่โคตรประหยัดพี่ลองดูคันเร่ง มันหน่วงขึ้นนิดนึง กดเลยเห็นไหม
ได้ครับ
อ่า พอมาโหมดที่สามพี่ Comfort อันนี้เป็นคันเร่งไวแล้ว step หนึ่งคิดง่ายๆเลยมันคือไว step หนึ่ง
ครับ
คราวนี้ผมตอบพี่ไม่ได้ว่าพี่อยากได้ไวแค่ไหนนะ
ครับ
พี่สามารถกดตอนขับได้เลย step สองอันนี้คือ drag step สาม
ครับ
พี่ลองแตะๆดู ไว
ไว ไวครับ
<laughs> คราวนี้ผมเชื่อว่าพี่อาจจะขับไม่ได้นะ บางทีมันเด้า ถ้ามันไวเกินเนาะ
ใช่ ๆ ใช่ครับ
อันนี้ผม set step หนึ่งให้ก่อนนะครับ
ครับ
ต่อไปครับ อันนี้คือโหมดตั้งเอง อันที่สาม
อะไรครับอันที่สาม
อ่า
ครับ
อันนี้คือคันเร่งไวแบบตั้งเอง ปรับง่ายๆเลยพี่
ครับ
รูดเอา
อ๋อ
อันนี้คือไวที่สุดนะครับพี่อยากได้ไวแค่ไหน
ครับ
ครั้งแรกอ่ะ พี่ขับไปพี่ก็รูด ขับไปรูดไปได้เลยไม่ต้องจอดรถนะพี่
ครับ
ผมก็เซตให้กลางๆก่อนนั่นแหละ เพราะดูเหมือนคันเร่งรถพี่ก็น่าจะไวอยู่แล้วประมาณนึง
ไว <unintelligible>
เนาะ ผมปรับไว้สี่สอง สี่สี่สี่
ครับผม
สี่ร้อยยี่สิบ พี่ปกติมาติดเนี่ยต้องการใช้โหมดอะไรเป็นพิเศษปะ
ปิดควันครับ
โอเค อันนี้ remap
ครับ
remap ในที่นี้คือโหมดเอาไปลดความแรง สมมุติต้นพี่แม่งโคตรเด้าเลย พี่อยากได้ต้นนวงๆหน่อย
ครับ อ๋อ
นี่ช่วงต้น ช่วงกลาง ช่วงปลาย สมมติต้นหน่วงผมก็ลดต้นลงมาเลย
ครับ อ๋อ
เนี่ย ผมลดต้นลงมา ผมกดส่ง อ่ะ พี่ลองดู เหยียบ เหยียบเลย ต้นหายไหม เนี่ยเห็นไหม
หาย
พอพี่เหยียบ cursor มันจะวิ่งขึ้นมา
ครับ
อ่ะ สมมุติผมจะลดต้นไปอีก อ่ะ พี่ยก อ่ะ ผมกดส่งมา อ่ะ หายเลยดู <laughs> เห็นไหม
ใช่ หายครับ
นี่คือแบบเราจะปรับให้คันเร่งต้นมันหน่วงไงพี่ สมมุติมันไวเกินอะไรแบบเนี้ย
ครับ
ถ้าเราไม่ใช้เราก็
อ๋อ
reset ใหม่
อ๋อ
cursor มันจะเรียงเหมือนเดิม คันเร่งก็มาเหมือนเดิมนะพี่
ครับผม
โหมดต่อไปเดินหอบ วิธีการปรับจูน เวลาจะเปิดกด on ตรงนี้ให้เขียวนะครับ
ครับ
ช่องที่หนึ่งคือระดับเสียง ชนิดเสียงมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ เสียง อ่ะพี่บวกไปหนึ่งทีก่อน
ครับ
เสียงที่หนึ่งยังไม่ดัง พี่ต้องมาเปิดความดังช่องนี้ บวกไปเรื่อยๆพี่จนมันดัง เบอร์เก้าก็น่าจะเริ่มลั่นแล้ว อ่ะเนี่ยมาไปพี่ เนี่ย พี่อยากลั่นแค่ไหนพี่ก็ปรับเอง คราวนี้กลับมาช่องสอง
อืมครับ
สมมุติดังไปนะ เราก็ลดลงมา มาช่องสองพี่ ช่องนี้คือการแต่งจังหวะเสียง
ครับ
ลูดขึ้น จะสับรัวๆ
อืม
เสียงมันจะเร็วแต่ถ้าผมลูดลง
ครับ
มันจะหอบช้าๆ
ครับ
เห็นไหมพี่ชอบช้าชอบเร็วพี่ก็ ดี ไอ วาย เล่นเอา
อืม ครับ
เวลาตั้งไว้สักห้าวิเวลาคือเวลาที่พี่ขับรถเหยียบคันเร่งปั๊บมันจะหยุดหอบอัตโนมัติเลย
ครับ ครับ
จอดติดไฟแดงยกขาจากคันเร่งประมาณห้าวิมันจะหอบให้ออโต้นะครับเวลาไม่ต้องไปยุ่งมันละคราวนี้เวลาพี่จะเล่นพี่เล่นช่องนี้พี่ก็เปลี่ยนเสียงอ่ะอ่ะเสียงที่สอง
ครับ ครับ
เนี่ยถ้ามันเงียบพี่ก็เพิ่มไปอีก
อืม ครับ
เห็น
อืม
เห็นไหม
ครับ
เอาง่ายๆแม่งจูนมั่วๆเลยจะได้รู้ <laughs> นะ
<chuckles> ครับ
เวลาพี่จะปิดตัวเดียวเลยนะครับประมาณนี้คราวนี้โหมดเดินหอบไอ้ตัวนี้นะโหมดต่อไปปิดควันนี้เลย
อืมครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะมาเซตกันก่อนนิดนึงควันเยอะไหมพี่ปกติ
เยอะอยู่
อย่างท่วมเลยใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยเหยียบสุดเลย
ครับเหยียบ
เหยียบไปเลยมันไม่มันไม่ทำงานเหยียบสุดแล้วนะ
เหยียบเหยียบ เหยียบสุดแล้ว สุดแล้ว
โอเคผมว่าทำไมผมปรับมันไม่ขึ้นวะผมจะเอารอบไม่สูงที่สุดพี่โอเคยกยกอยู่ประมาณสี่พันรอบนะ
<chuckles> ครับ
พี่เอาสุดๆทีนึงเราดูควันเห็นไหม
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
พี่อย่างนี้ผมจะแนะนำอย่างนี้
ครับ
ผมก็ไม่กล้าเบิ้ลเยอะในนี้เพราะว่ารถพี่อย่างลั่น
<chuckles> ล่าสุด
<laughs> สมมติสมมตินะตอนเนี้ยผมอยู่ที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวพี่ลองไปข้างนอกแล้วพี่เจอที่โล่งๆอ่ะพี่ลอง test อีกรอบนึงพี่ลองปรับขึ้นมาข้างบนสักหกสิบห้าแล้วพี่เบิ้ลแบบเมื่อกี้เลย
ได้ ได้ ครับ
ดูรอบว่ามันตัดไหมปัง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 อยู่ไหม
ครับ
แล้วพี่ดูควัน
ได้
ถ้าสมมุติเบิ้ลยังตัดควันไม่ออกจบเลยพี่ก็คาไว้ที่
ได้
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ถ้าสมมุติไป
อืมครับ
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รอบสูงจริงแต่มันมีควัน
ครับ
พี่ก็ค่อยๆไล่ลงมา หกสิบสี่ หกสิบสาม หกสิบสอง
ครับ
แต่ตอนเนี้ยที่แน่ๆ หกสิบเอ็ดอะรถพี่ สี่พัน รอบแล้ว
ครับ
ควันไม่ออก หกสิบเอ็ดนะอยู่แน่นอนแล้วแต่ที่ผมให้พี่ไปไล่เพื่อที่พี่จะได้รอบสูงกว่านี้อ่า
ได้ ครับผม
บางคันยังเบิ้ลตัดสับระเบิดอยู่เลยแต่ควันไม่ออก
ครับ
นะครับไฟโหมดปิดควันเวลาเข้าด่านมันต้องขึ้นเลขห้าหรือตัว S นะพี่นะ
ครับ
อ่ะสมมุติเราเซตเสร็จเราปิดไปเวลาเราขับรถพี่สมมติพี่ขับรถอยู่โหมดนี้ใช่ไหม
ครับผม
เราไม่จำเป็นต้องเข้ามือถือพี่เจอด่านปั๊บมีปุ่มฉุกเฉินปุ่มซ้ายมือเห็นไหม
อ๋อครับผม
กดกดไปสองทีปึ๊กปึ๊กขึ้นเลขห้าเข้าด่านเลย
อ๋อ ครับผม
ต้องให้ขึ้นเลขห้านะพี่พี่จำไว้เลยไฟแม่งต้องขึ้นเลขห้าไม่ขึ้นเลขห้านี่ตัวใครตัวมันนะ
ครับ ครับผม
<laughs> นะพอออกจากด่านพี่ก็กดแค่ทีเดียวกลับมาเป็นโหมดคันเร่งไวแล้ว
อ๋อครับผม
นะครับ ขึ้นกดกดจะทีเดียวจะสองทีก็ได้ให้ไฟที่กล่องขึ้นห้าแค่นี้พอนะครับโอเคเข้าแอปอีกทีหนึ่ง
โอเค ครับผม ครับ
อ่ะโหมดสุดท้ายครับ โหมดนี้เอาไว้ล็อกรอบ อารมณ์ feel แบบตอนเช้าพี่สตาร์ท warm เครื่อง อยากให้เครื่องเร่งเองโดยที่พี่ไม่ต้องมาคอยเหยียบคันเร่ง
ครับ
เหมือนรถเครื่องเสียงเหมือนเหมือนสิบล้อเวลาเขาปั๊มลมอ่ะ
อ๋อ
อ่า
ครับ ๆ
พอเรามาปั๊บเราก็บวกไป สมมุติเราจะเอาพันพันนิดๆเห็นไหมมันเริ่มขึ้นแล้ว
อืม ครับผม
เห็นไหม
ครับ
ของพี่จูนพันมาแล้วไงเห็นไหม
ใช่ใช่ครับ
มันก็เร่งของมันเอง
ใช่
เวลาพี่ยกเลิก เนี่ย
เริ่มใหม่ อ๋อ
เอาไว้ล็อกรอบนะพี่
ครับผม
เล่นทุกโหมดเสร็จแล้วเราก็กลับมา standby ในโหมดที่เราจะขับ
ครับ
สมมติพี่จะเอาคันเร่งไว พี่อยากได้ไวไหมใจตอนเนี้ย
ครับ
หรือว่าไม่อยากไวแล้ว
เอากลางๆ
กลางๆ step นี้ก่อนเลย
ใช่ ครับ
แล้วพี่ลองขับดู
ครับ
ถ้ายังไม่สะใจก็ค่อยเพิ่มมานะครับ
ได้
ไฟที่กล่องจะขึ้น A
ครับ
ถ้าพี่ใช้โหมดตั้งเอง ไฟที่กล่องจะขึ้น F
อ๋อ ครับ
ไฟต้องขึ้น F กับ A เท่านั้น เวลาขับรถถึงจะเป็นคันเร่งไวนะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าจะเอาเดปิดปิดควัน เรากลับมาโหมดนี้ อ่ะ
ครับ
ไฟขึ้น A ปิดควัน สมมุติเวลาผมกดครั้งแรกไปสองทีแล้วอะพอกดครั้งต่อไปกดแค่ทีเดียว
ครับ ครับ
หลังจากเราดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่
อ๋อ
คราวนี้พอพี่จะกดปิดควันพี่ต้องกดสองที
อ๋อ ครับ
ครั้งแรกต้องกดสองทีก่อน
ครับ
ครั้งต่อไปก็ค่อยกดแค่ทีเดียว เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแค่นี้เอง
อ๋อ ครับ
จบเลย ประมาณนี้
อ๋อ
พอพี่จูนเสร็จพี่ก็รูดแอปทิ้งเลย รูดรูดทิ้งแบบนี้สามขีดสามขีดสไลด์ทิ้งเลย
ครับ
เนี่ย เวลาพี่ลองเข้าแอปใหม่ครั้งต่อไป
ครับ
อ่ะ
ครับ
สิ่งแรกที่พี่ต้องดูคือรูปบลูทูธสีเขียว ถ้ามันไม่เขียวเห็นไหมมันจะเขียว
อา
auto ถ้ามันไม่เขียวพี่กดเข้าไป
ครับผม
หาคำว่าอันนี้ อันนี้คือสัญญาณกล่องสองขีดหนึ่งมันจะขึ้นคำว่าเชื่อมต่อแบบนี้
ครับ
ตอนนี้มันเชื่อมต่ออยู่แล้วไง
ครับ ครับผม
นะครับ พอมันขึ้นเราก็กดปั๊บมันก็จะเปลี่ยนเป็นเขียว
ครับ
นะครับ แล้วเราก็ย้อนกลับมา
อ๋อ
หน้าจูนจะกดเข้าไปในนี้ กดเข้าไป เนี่ย อันนี้คือหน้าจูน
ครับผม
นะพี่โอเคครับผม ส่งงานรีโวครับผม